บ้าเอ้ย เจออะไรวะเนี่ย แต่ละวันเนี่ย แปลงถังก็อยู่ด้านล่าง นี่เหรอ เคยดูหรือยัง เคยมาดูหรือยังว่ามันติดอะไรบ้างตรงนี้ เห็นไหม นิดเดียว เอาจริงเต็มที่มันจะได้ 3 ลิตรหรือเปล่า ข้างนั้นแม่งก็แบตใช่ไหม ข้างนี้แม่งจะเอาถังน้ำมันไว้ตรงนี้ ตรงนี้ นี่เหรอ แล้วทำทำไมอ่ะ <laughs> ตรงนี้ก็มีอยู่ จะทำเป็น U-box หรือไง อย่าเอาไว้ตรงนั้น โห อย่าไปทำเลยครับ เหนื่อย พอทำไปเราไปดู อ่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ อ่ะ ดูตรงนี้เห็นไหม มันนิดเดียวเองเนี่ย งั้นมันนิดเดียว ถ้าแบบจะทำมาใส่ตรงเนี้ย แล้วปั๊มติ๊กจะใส่ยังไง เจาะด้านข้าง หรือจะปั๊มติ๊กต่อนอกอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าทำแบบนั้นแล้ว มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วตรงนี้คือโหลดเตี้ยๆนี่ขูดท้อง ท้องขูดอยู่นะ เออ อันตรายอยู่ เอาไว้ตรงนั้นน่ะดีแล้ว เขาออกแบบมาแล้ว นี่ ถ้าไม่มีที่ไว้นะ นี่ อยากให้แปลงตรงนี้ แม่งเป็นใส่ตรงเนี้ย แอะ เอาใส่ตรงเนี้ย ตรงคอกองเลสไม่ต้องมี คือดูดสดเลย หันขึ้น U-box แล้วเอาไอ้เนี่ยเป็นถังน้ำมัน จบไหม นี่ ไว้ในนี้ ในนี้นี่ได้พอๆกับไอ้ตัวถังเลยมั้งเนี่ย เนี่ย เออ ถ้ามันไม่ได้ก็แม่งก็ต่อสายขึ้นไปตรงนู้นให้ถังแม่งไหลลงมานี่ แล้วปั๊มไว้ตรงนี้ เติมทีนี่ โอ้โห อ่ะ เติมข้างบนแม่ง 5.5 ข้างล่างอีก น่าจะเกือบ 10 ลิตรกว่า หรือไม่มีที่ไว้ต่อสายมานี่ นี่ โยกมานี่ นี่ แม่งใส่ตรงนี้อีก หรือถ้าไม่งั้นก็นี่ U-box นี่ มันว่างไง มันเหลือ เอาไปเลย เอาไปสร้างเป็นถังอลูไว้ตรงนี้ เออ แล้วก็พ่วงแม่งอยู่กับถังนั้น นี่ มึงจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม แบบขับแม่ง 1,000 โลแบบไม่ต้องเติมอย่างนี้เหรอ ฮู้ แม่งเอ้ย เหนื่อยจังเลยวะ